โอ้
ไปที่เฮ็ดหยังน่ะ
ชื่อกันได้อยู่บ่
ได้
ได้
ได้วะ
นี่น้องดำ
บ่ได้ไปหาบน้ำบ่
บ่ต้องหาน้ำแล้ว
เช้าแล้วโอ้นี่เพิ่นมีสายยางเลยนี่
เอาละ อ๋อเพิ่นมีสายยางแล้วดีจัง
บ่ได้หาบแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เอ้ยแม่อยู่กับไผซะตอนนี้
อยู่คนเดียว
เอ้าอันไม่เฒ่าเด้ยายเด้
ยายกับน้อง
เขาไปลิ่นบ่
ไปลิ้นเบิดล่ะ
รถจักรไฟอยู่ใต้เฮือน
โอ้
จักเขา
จากเขา
อืม
อืมเจ้ามาแต่ไสไม่กินนี่
เฮ็ดหยังมากินเนี่ย
แปลงได้
แปลงใดมันเป็นหยัง
แปลงใด
น้ำแห้งปะมันแล้ว
น้ำแห้งประมาณได้แล้วบ่ซั่นนี่
ได้แล้ว
ได้แล้ว
<laughs> ยังอายคือเก่าเนาะ
นะเพิ่นมีงัว
ใส่งัวเจ้าบ่นี่บ่
บ่บ่มี
เบิ่งงัวบ่
งัวกับเจ้า น้องดำนี่มาแต่เรื่องเปลี่ยนแปลง
อืม
ทุกเทื่อ
แม่น
มารอบนี้งามขึ้น
อืม
ทั้งๆที่ก็งามอยู่แล้วแต่ก่อนนะ
<laughs> เขิน น้องเขินแม่นงามขึ้นกว่าเก่าอีก
แล้วหน้าใสขึ้นมีความฮักวะ
บ่มี
บ่มีวะ
โอ้ <laughs>
<laughs> เนาะแม่นวะ
บ่มีอหลี
คนมีความฮักมันสิหน้าใสเด้
บ่มีความรัก
บ่ยังบ่มีบ่
อืมยังบ่มีความฮัก
ยังยังคือเก่าบ่
บ่บ่มีโสดตลอด
โสดคือเก่า
โสดตลอด
โสดตลอดอ่าจักปีแล้วอ้ายมาหาเจ้านี่เจ้าก็ยังโสดอยู่คุมื้อนี้วะ
สิบเจ็ดปีแล้ว
อ๋อสิบเจ็ดปีแล้ว
ตั้งแต่เฮามาก็โสด
อืมสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแล้ว
ตลอดเลย เพิ่นบ่มีแฟน
บ่มีไผมักดอกขี้ร้ายปานนี้
อ่าหาเว้าผู้ใดเว้า
แม่นไผน้อเว้าว่าเจ้าขี้ร้าย
อหลี
<laughs> ผู้ใดเว้าอาจสิไปตีนี่คือสร้างเว้าในหันฮะ
<laughs> ไผเว้าสิไปจัดการให้บ่
ให้จะไปจัดการให้
ผู้บ่าวคนใดบ่
เอ้ยเพื่อถ้าผู้บ่าวเว้าอย่าบอกเลย
อืม
<laughs> ถ้าผู้เฒ่าเว้าเดี๋ยวอาจสิไปจัดการ <laughs>
อืม
แต่ยังกินแรงมื้อนี้
บ่มีหยังกิน
บ่มีหวะ
บ่
ยังบ่มีหยังกินบ่
เออเฮือนเรา
น้องน้องไปเล่นเนาะยายไปเล่นเนาะ
แม่น
อืมอยู่สามคนคือเก่า
แม่นอยู่สี่คนแต่ว่าแต่ว่าน้องไปเรียนแล้ว
อืม โอ้
เอาไปเรียนอยู่ไส
อยู่คนเมืองรู้บ่
เอออยู่ไสอันข้างนอกเพิ่นบ่
ไปอยู่พุ่นเลยบ่
อ้าวก็ไปอยู่พู้นแหล้วไปเรียนเนาะ
อ๋อ
คนเมืองคนเมืองอยู่ไส
บุรพา
โอ้บูรพาบ่
บุรพา บ้านแม่เจ้าบ่
บ้านนาบ่าว
บ้านนาบ่าว
บ้านนาบ่าวเพิ่นเรียนอยู่บ้านนาบ่าว
อ๋อดีแล้วดีดีเจ้าก็อยู่กับแม่เฒ่า
อืม
แม่น
กับน้องอีกคนนึง
พ่อเด้
พ่อบ่เอาเมียแล้ว
อืมตั้งแต่ที่แรกก็เอาเมียตั้งแต่ตอนนั้นเลยบ่
อืม
อ๋อ
อืม
จากเดือนแล้วอ้ายบ่ได้มาหานี่
หลายเดือนแล้วแหละ
หลายเดือนแล้ว
เอามาแต่ต้นปีเพิ่นได้
อืม
เที่ยวมาเพิ่นนั่งอยู่นั่นอยู่หานนั่นนี่
คิดฮอดกันอยู่บ่
ไปกินโฮน
บ่
<laughs>
<laughs>
นี่บ่ว่าไปจำได้เนาะอันนี้น้องเพิ่นหาบน้ำอยู่
อืม แม่นล่ะ
คลิป
ผู้สาวในตำนานผู้สาวหาบน้ำในตำนานนั่น
สร้างในตำนาน
อืม
<laughs>
แปลงแปลงแบบใดเมื่อกี้นี่พาไปเบิ่งได้บ่แปลงอันใดน้ำเจ้า เฮ็ดแนวใดมันเป็นแนวใดอาจสิไปเบิ่งว่าหลังเรือนเจ้าน้ำมันหลายอยู่บ่ พาย่างเบิ่งได้บ่
เออแล้วแล้ว
ฮะ
เสร็จแล้วเราไปเบิ่ง
เฮ็ดแล้วแหละ
เสร็จแล้วล่ะ อืม
อ๋อ
โอ้แรงมางัวเริ่มหลายแล้วครับ กระลองแกล้งกระลองแกล้งอยู่
หมู่เจ้าบ่หั่น
แม่น
เอิ้นเขาเจ้าลงมาอยู่
เจ๊กโตงัวเจ้าน่ะ
เอ้ยสาวนี้เราที่เราหามน้ำน้ำเจ้าตอนนั้นเหรอวะ
แม่น
อืม
อ๋อเออชื่อได้อยู่เรามีคู่แล้วบ่ตอนนี้
โอ้ยแล้วมีแต่โด
เรามีแต่ตะหามน้ำเจ้าคนนะ
แม่น
อ๋อ
อืม
แล้วมีสองสาม สี่ห้าปีแล้วแหละ
สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วโอ้
เราหามน้ำจนได้คู่เนาะ
เออลาเนาะค่อยได้ฮักจนสิตายบ่เห็นแล้วมีคู่
มาโอ
เขางามเนาะ
โอ้ย
้ย
เขาก็ได้ไว้แหละ
อ๋อ
บ่เปิดใจให้กับเจ้าหรือเปล่านี่
แม่นแล้วเลือกหลายวะ
บ่ได้ก็เปิดอยู่เขาบ่มักแล้วสิเฮ็ดจั่งใดซะ
บ่ อืมอยากฮู้เด้คนนั้นเป็นแนวใดนี่ฮะ
อ๋อ เนาะ
เขาบ่
อืม
นะแต่ว่าเพิ่นก็จิตใจดีน่ารักเลยพี่น้อง อายุก็สิบเจ็ดแปดเนาะ
แม่น
สิบแปดแล้วยังสิบเจ็ดคือเก่าหลาย
หาคุ สิบสิบแปดยัง สิสิบแปดเลยได้เนาะ ใกล้แล้วเนาะ
แม่น
ไกลแล้ว
อืมโอ้เรามาตั้งแต่น้องอายุสิบหกอ่ะ สิบเจ็ดสิบแปดก็ถือว่า
อันนี้ปีที่สามแล้วบ่
รู้จักกันเนี่ยปีที่สามแล้วเนาะรู้จักเดียวเนาะ
แม่นแล้วมั้ง
แม่น
ประมาณนั้น
ไอ้ดีใจได้ที่ยังจื่อสุไม้ได้แต่
<laughs>
ไอ้มาเมื่อกี้เนี่ยแม่นบ่ว่าบ่กล้าเข้าไปว่าแม่นอันเล่าแบบ จื่อเขาได้อยู่บ่ว่าจังซี่นะ
อืม
ดีใจได้ที่จื่อไอ้ได้เด้อขอบใจเด้อ
โอ้ย <laughs> บ่เป็นหยัง
<laughs>
นะ
โอเคก็
น้องดำ สวยงามธรรมชาติดี ยิ้มนี่นี่แหละมักตรงเราเป็นนี่แหละ
มักแห้งเฮ้ยหมอนี่คือเว้าฟอร์มเฮาวะ
มักตรงเราเขินได้เนี่ยแหละเป็นตะเพงธรรมชาติดีสดใสสดชื่น
<laughs> เออนั่นแหละ จะเพลงอะไร อืม